เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมจากผม mr.gullit นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Team Fortress 2เอ้ยไม่ใช่วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox นะครับผมแล้วเราก็อยู่ในของ All Star Tower Defense นะครับผมโอเควันนี้นะผมเราทำการแบบว่าตอบคำถามแบบว่าปีกเนี่ยได้มาจากที่ไหนบ้างนะครับผมนะและถ้าเกิดว่าได้จากดันเนี่ยได้จากดันไหนบ้างนะครับผมโอเค ก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องแยกก่อนนะระหว่างปีกมีทั้งหมด7อันนะครับผมนะในเกมตอนนี้นะแล้วก็แบ่งเป็น2ส่วนนะครับผมนะแบ่งที่ได้จากโซนที่ได้จาก dungeon อยู่5อันนะครับผม แล้วก็ได้จากการใส่โค้ดอีก2อันนะครับผมนะเดี๋ยวจะเอารูปโชว์แล้วกันนะฮะ โอเคแล้วก็ส่วนที่ใส่จากโค้ดเนี่ยก็หาได้ตามพวกYouTube ได้จาก YouTube ต่างๆนะครับผมนะแล้วก็จากเป็นเว็บวิกิอะไรพวกนี้นะครับผม แล้วก็ส่วน dungeon เนี่ยก็จะมีอยู่5อันนะครับผมนะมาเดี๋ยวเราพาไปดูเลยดีกว่านะครับผมโอเคตัดตัวนี้เลยนะครับผม แล้วก็นะครับผมอันแรกนะครับผมนะคือยานของฟรีเซอร์นะครับผมนะเราจะได้จากดันของนาเมกนะครับผมนะ เราต้องไปฆ่า robot ตัวนี้ให้ได้นะครับผม powerful ด่านนี้นะครับผมนะ โอเคแล้วอันที่จะได้นะผมนะเวลาเรานั่งเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม นี่ฟรีเซอร์เดี๋ยวไปนั่งทีละอันให้ดูแล้วกันเนาะ โอเคนี่อันนี้จะเป็นของที่ยานฟรีเซอร์นะจะเป็นประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ อันที่เป็นของด่านนินจานะครับผมนะเราต้องฆ่าโอโรจิมารุนะครับผมนะนี่พอเราฆ่าโอโรจิมารุเสร็จใช่ไหมเราจะได้ดันของเอ้ยไม่ใช่ดันเราจะได้ดาวกระจายนะครับผม อันนี้ นี่เลย นี่จะดันนี้นะครับผมก็ใช้ได้อยู่นะ โอเคแล้วก็ที่3นะผมนะจะไปดันของอาราบัสตานะผมนะจะต้องไปฆ่าของมิสเตอร์ซีโร่นะผมนะหรือคอกโกไดนี่เองนะครับผม และสิ่งที่ได้มาเนี่ยก็จะเป็นของไอ้นี่สายนะครับผมนะ ซึ่งผมคิดว่ามันควรจะเป็นของการะมากกว่านะเนี่ยจริงๆนี่การขี่ก็จะเป็นสไตล์นี้นะครับผมนะนี่เห็นไหม แล้วก็ไปด่านต่อไป โอเคด่านต่อไปนะครับผมนะก็จะเป็นด่านของ UA Dome นะครับผมนะซึ่งเราต้องไปสู้กับ All for One นะครับผม นี่พอเราชนะดันของ All for One ได้เนี่ยเราก็จะได้อันนี้ เฮ้ยผิด เราก็จะได้ของนี่ปีกของฮอกนะครับนะซึ่งมันก็เท่มากนะจริงๆตอนที่มาแรกๆเนี่ย ดูดิโคตรเท่เลยนะ สยายปีกอย่างสวยนะครับผม โอเค แล้วก็สุดท้ายนะครับผมนะเราก็จะได้ดันของอันว่าไงดีวะ โอ เอโก้จะเอโก้มอนโดนะครับนะ นี่เราต้องไปสู้กับบอสตัวนี้นะครับนะซึ่งผมก็ไม่รู้จักมันด้วยจริงๆมันมาจากการ์ตูนเรื่องบลีชนี่ครับผมนะแต่ทีนี้พอเกิดว่าเราชนะไอ้ตัวดันนี้ได้นะผมนะเราก็จะได้นี่ นี่ปีก อันนี้นะผมนะปีกค้างคาวโคตรเท่ เห็นไหมนี่ เห็นไหมสวยเท่มากแล้วก็ใหญ่ด้วยนะผมนะ แล้วก็ส่วนที่ได้จากโค้ดนะมาดูเมฆสีทองกันก่อนนะครับผม เมฆสีทอง นี่อันนี้ จะได้เป็นสีทองอันนี้นะครับผม ซึ่งก็ใช้ได้อยู่นะ นี่แล้วก็มาดูของอันที่สามอันสุดท้ายแล้วนะโค้ดที่ใช้ของล่าสุดนะของฮาโลวีนนะครับผมนะ นี่ ฮาโลวีนการขี่ไม้กวาดเป็นไงอาจจะบักตรงนี้หนึ่งอาจจะบักตรงปลาย <laughs> โอเคซึ่งผมชอบใช้นี่มากกว่านะจริง นี่มันเท่มันใหญ่ นี่เลย โอเค แล้วก็คลิปนี้ก็จะมีแต่เพียงเท่านี้ผมนะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้แล้วกันนะครับผมนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ